สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาพบกับข่าว PR จากทาง GPX กันก่อน GPX ซุ่มเงียบเปิดตัวโฉมใหม่ New Legend 250 Twin Mark III ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นก่อนเปิดจำหน่ายในไทย ในคอลเลกชันสุดพิเศษ สู่แรงบันดาลใจในการเดินทางกับ 3 เฉดสีใหม่ได้แก่ Black Night เฉดสีดำ White Everest เฉดสีขาว และ Green Forest เฉดสีเขียว ที่มาพร้อมวงล้อแบบซี่ลวด ให้เหล่า biker ได้สัมผัสกับอารมณ์ความคลาสสิกอย่างเต็มสูบ ตัวรถจะมาพร้อมกับขุมกำลังขนาด 234 ซีซี แบบ 2 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI จากแบรนด์ Delphi อเมริกา พร้อมด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down พร้อมโช้คอัพหลังคู่จากแบรนด์ YSS ในรุ่น G Series โช้คแก๊สแบบแยกห้องส่งระหว่างน้ำมันและแก๊ส เสริมความมั่นใจในทุกสถานการณ์ด้วยระบบเบรกหน้า Twin Disc Brake หรือว่าเบรกหน้าคู่นะครับทำงานร่วมกับลูกสูบ 4 pot เรียกได้ว่าจัดเต็มความคลาสสิกทั้งหมดนี้มาในราคาเปิดตัวแนะนำขายเริ่มต้นเพียง 88,500 บาทเท่านั้น เอาละครับ กลับเข้าสู่หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะครับ ในช่วงต้นปี 2022 ที่ผ่านมาทางค่าย Suzuki ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่าง Saluto 125 2022 ในไต้หวันอย่างเป็นทางการ ซึ่งมันถือว่าสร้างกระแสความสนใจกันได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่จนถึงบัดนี้นับตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกสุดที่เปิดตัวออกมา ก็ยังไม่มีการวางขายกันในประเทศไหนเลยนอกจากไต้หวันเท่านั้น โดย Suzuki Saluto 125 นั้นนะครับ เป็นผลงานของทางดีไซเนอร์ชาวอิตาลีอย่างคุณ Massimo Tartarini มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลก เมื่อเราจะได้เห็นกลิ่นอายของความรถสกูตเตอร์สไตล์ยุโรปในตัวรถรุ่นนี้ และเมื่อช่วงปลายปี 2021 ที่ผ่านมาทาง Suzuki ประเทศไทย ก็ได้นำเอาเจ้า Saluto 125 มาโชว์ตัวเป็นๆที่งาน Motor Expo 2021 ให้เราได้เห็น และก็สร้างกระแสความฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะหลายคนนะครับก็อยากให้มีการทำตลาดในไทยด้วย แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนแต่อย่างใด สเปคของตัวรถจะมีเครื่องยนต์พิกัด 124 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด 9.26 HP ที่ 7,000 รอบต่อนาที และ torque หรือว่าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 10 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ยางหน้าและยางหลังนั้นจะมีขนาด 100/90 สวมลงบนล้อแม็กขนาด 10 นิ้ว ถังน้ำมันจุมาให้อยู่ที่ 5.5 ลิตรด้วยกัน โดยทางค่ายเองได้เคลมอัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุดไว้อยู่ที่ 62.21 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ซึ่งถือว่าสูงเลยทีเดียว มีกุญแจรีโมทนิรภัยมาให้ พร้อมช่องต่อ USB ขนาด 5 โวลต์ 2 แอมป์ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ LCD ระบบไฟจะเป็นแบบ Full LED รอบคัน พร้อมช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ส่วนหนึ่งที่คาดว่ายังคงเป็นประเด็นนะครับในการทำตลาดในประเทศอื่นๆ นอกเหนือจากไต้หวันก็คือ ทุกวันนี้ตัวรถยังไม่มีแผนขึ้นลายการผลิตกันที่อื่นเลย และหากจะเป็นการนำเข้ามาจากไต้หวันนั้น ราคามันจะทำตลาดได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าราคาที่ไต้หวันขายกันอยู่ที่ประมาณ 97,500 บาท แต่โครงสร้างราคาของไต้หวันนั้น ส่วนมากมักจะสูงกว่าประเทศอื่นๆอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือทางซูซูกิเองจะต้องมีแผนในการผลิตรถรุ่นนี้ในภูมิภาคอื่นๆบ้าง อย่างเช่นอาจจะให้มีการผลิตในอินโดนีเซีย เพราะที่นี่ก็ดูเหมือนว่ามีคนให้ความสนใจ Saluto 125 เยอะมากๆเหมือนกัน และส่งออกไปขายในอาเซียนประเทศอื่นๆ โดยที่ไม่มีกำแพงภาษีอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ ถึงจะดูว่ามันมีโอกาสทำตลาดในวงกว้าง รวมไปถึงประเทศไทยเราได้ด้วยนั่นเอง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ แต่พบกับรายการ GreatBiker Talk กันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever.